วันนี้ธนาคารออมสินพาเราไปเที่ยวที่จังหวัดกระบี่นะคะ ไปพบกับอีกหนึ่งความเก๋ไก๋ของวัฒนธรรมที่อันดาบุหลันบาบารีสอร์ทค่ะ ช่วงคนไทยชวนเที่ยว ร่วมสนับสนุนโดย Take Care Home ธนาคารออมสิน ติดตามชมได้ทาง YouTube คนไทยชวนเที่ยววันนี้นะคะ อิงอิงพาท่านผู้ชมมาเยี่ยมบ้านตระกูลเจียค่ะ ที่บุหลันอันดาบาบารีสอร์ทจังหวัดกระบี่ค่ะ
สวัสดีครับคุณ Eing Eing บุหลันอันดาบาบารีสอร์ทยินดีต้อนรับครับกลับสู่ปิตุภูมิของคุณ
ค่ะ
Eing Eing
อิงอิงพาท่านผู้ชมมาเยี่ยมบ้านคุณปู่คุณย่าอิงเลยนะคะ คุณพ่อของอิงพ่อประสิทธิ์เกิดที่อ่าวลึกน้อยจังหวัดกระบี่ที่นี่แหละค่ะ
ครับที่นี่ก็เป็นอำเภออ่าวลึกครับเพียงแต่คนละตำบลแค่นั้นเองแต่ก็ถือว่าเป็นบ้านเกิดของคุณ
ค่ะ ค่ะ
Eing Eing
ค่ะ
ใช่ไหมครับ
คำว่าบาบาเนี่ยหมายความว่ายังไงคะ
คำว่าบาบานี่นะครับเป็นคำเรียกผู้ชาย ลูกหลานจีนที่เกิดในคาบสมุทรมาลายูเลยตั้งแต่สิงคโปร์มะละกาปีนังแล้วมาทางอันดามันตอนใต้พังงาภูเก็ตตรังกระบี่ระนองเนี่ยครับ
ค่ะ
ลูกชายของคนที่มาจากเมืองจีนไม่ว่าจะรุ่นไหนเลยครับเราจะเรียกว่าบาบา ส่วนผู้หญิงเนี่ยอย่างคุณ Eing Eing เนี่ยซึ่งผมทราบว่าคุณชวดก็มาจากฮกเกี้ยนใช่ไหมครับแซ่ตัน
แซ่ตันค่ะตันส่วนเหรอ
ตันส่วนหลอมาจากฮกเกี้ยนใช่ไหมครับเพราะลูกหลานของท่านถ้าเป็นผู้หญิงเราเรียกว่ายอนย่าหรือย่าหยา
ค่ะ ใช่ค่ะ ยอนย่าย่าหยา
คำจริงๆคือยอนย่า
วันนี้อิงจะพาท่านผู้ชมมาสัมผัสความเป็นบาบาและหยาหยาย้อนไปเมื่อ 200 กว่าปีที่แล้วนะคะ บ้านเรือนในบริเวณนี้จะเป็นแบบนี้ทั้งหมดนะคะ พื้นผนังสถาปัตยกรรมมันเป็นแบบชิโนโปรตุกีสทั้งหมด
ใช่ครับใช่ครับ
ค่ะ โรงแรมแห่งนี้มีแค่ 18 ห้องเอง โกกวนเนี่ยเตรียมอะไรสำหรับรองรับนักท่องเที่ยวที่จะมาเยี่ยมเยียนจังหวัดกระบี่และอ่าวลึกคะ
คือรีสอร์ทของเราถึงแม้ว่ามี 18 ห้องนะคุณ Eing Eing แต่ว่าเราสามารถรองรับลูกค้าที่เป็นกลุ่มนะที่เป็นกรุ๊ปทัวร์ที่มาสัมมนาที่มาดูงาน
ค่ะ
เรารองรับได้ถึง 108 คน
โอ้โห
คือในหนึ่งห้องเนี่ย room type ชนิดเดียวกัน แต่ผมมี wall bed ผมมีเตียงที่ติดผนังเพราะผมสามารถที่จะ modify จัดภายในเนี่ย ตามความต้องการของลูกค้ามาเป็น Family เนี่ยไม่ต้องเปิดห้องเพิ่ม มา 4-5 คนเนี่ยนอนได้ตั้งแต่ 2-6 คนแล้วเตียงนี้ก็จะเป็นตั้งแต่ single bed ก็ได้หมายถึงว่าเป็นเตียงใหญ่เลยนะฮะเป็น king size เลยแล้วก็เป็น twin bed double bed ก็ได้ twin bed ก็ได้แล้วก็เตียงแบบ ที่นอนเนี้ยจะเป็นลักษณะที่ไม่ได้นอนเรียงนะ เป็นนอน private คือเตียงใครก็เตียงมันแต่มี area มากพอที่จะมี space มากพอ
บ้านบาบาหยาหยาเขาเป็นอย่างนี้เหรอคะ
ใช่ครับนี่คืออัตลักษณ์เลยกลางบ้านเขาจะต้องมีฉิมแจ้
ให้น้ำตกลงมากลางบ้านได้
แสงแดดส่องถึงฝนตกเปียก
อ๋อ
เขาเรียกฉิมแจ้ก็ได้หรือเรียกเถนแจ้ก็ได้เป็นเหมือนกับว่าบ่อสวรรค์นะถ้าเถนแจ้เนี่ยครับถ้าฉิมแจ้เนี่ยเป็นเหมือนบ่อเป็นบ่อลึกตรงเนี้ย
บ่อสวรรค์
ตรงนี้คืออัตลักษณ์ของเขาเลยครับถ้าบางบ้านนะครับถ้าหากเป็นห้องแถวเนี่ย เขาจะมีบ่อจริงๆอยู่เลย แต่ของผมเนี่ยถ้าหากว่าเป็นอ่างหมอเหลาเป็นตึกใหญ่เนี่ยบ่อเขาจะอยู่ข้างนอกแต่ผมก็เอาโอ่งมาเพื่อที่จะใส่น้ำตรงนี้ไว้ให้เป็นแบบ
รับทรัพย์
รับซับ
Eing Eing ค่ะแปลว่าชนะแปลว่าที่หนึ่งแต่เราสื่อบอกให้เขียนว่าผู้หญิงตาสวย
อืม
ถ้าอยากมาสัมผัสโรงแรมบุหลันอันดาบาบารีสอร์ทแห่งนี้ไม่ยากค่ะตอบคำถามอิงเข้ามานะคะว่า แซ่เจียของโกกัวนั้น รากเหง้าเป็นจีนเชื้อสายอะไร 1. ฮกเกี้ยน 2. ไหหลำหรือ 3. แต้จิ๋วทราบคำตอบและส่งมาที่ดอกจัน 336088 แล้วกดโทรออกนะคะแล้วสัปดาห์หน้ามาลุ้นรายชื่อกันค่ะว่าใครจะได้มาพักโรงแรมสไตล์ชิโนโปรตุกีสซึ่งเต็มไปด้วยกลิ่นอวนของวัฒนธรรมที่ผสมผสานหลากหลายเหลือเกินแบบนี้ ร่วมสนับสนุนโดย The Wisdom Plus ศูนย์นวัตกรรมเพื่อสุขภาพและความงาม